โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็ มีกับผม พีท อุ้ยเหี้ยเอ้ย เสียงโคตรดังเลย กับ <laughs> จาก Story of Peath นะครับ ก็แป๊บนะผมขอจัดไมค์ให้มันใกล้ๆปาก โอเค อยู่ตรงนี้ไม่รู้ว่าได้ยินกันหรือเปล่า เดี๋ยวผมไปลดเสียงเกมก่อนแม่งน่ารำคาญ วันนี้ผมมาอยู่ในเกม Free Fire นะฮะ อะไรที่เขาว่ากันว่า ไม่อยากพูดเลยวะ เดี๋ยวมีติ่งมาแบบไอ้นี่ผมอีก เออ เดี๋ยวมีติ่งมาตามกดไอ้นี่ dislike คลิปผมนะ ก็อย่างที่รู้ๆกันว่ามันเป็นประเด็น นะ ไอ้เรื่องที่ว่าไปก๊อปภาพนู่นภาพนี้ภาพนั่นนะนะ ซึ่ง ผมก็เออ คือเราเราจะมองแค่ว่าเกมอ่ะมันมันทำแย่ๆอย่างนั้นไม่ได้ไง เข้าใจปะ get ปะ คือแบบไอ้เรื่องไอ้เรื่องลิขสิทธิ์มันก็อีกเรื่อง ไอ้เรื่องตัวเกมมันก็อีกเรื่อง นะ ดังนั้นวันนี้เราก็จะมาลองเล่นดูว่ามันแย่กันจริงๆหรือเปล่าอย่างที่เขาดราม่ากันนะนะเราไปไปลุยกันเลยทีมเตรียมหูฟังให้พร้อมแล้วตอนนี้เตรียมหูฟังให้พร้อมแล้ว
นี่ไง
ตลกว่ะ ไอ้เหี้ยมันเปิดไมค์ไม่หยุดเลยเว้ยทุกคน เดี๋ยวค่อยดีกว่าเดี๋ยวค่อยดีกว่า เราจะเราจะสอดแนมไปเรื่อยๆ
ไปละ
เราสอดแนมไปเรื่อยๆ
ไปลงไหน ไม่ค่ะนี่จะไปลงไหน
แล้วเราจะลงตามนะ
ไอ้เหี้ย
โอเคไหน ฝากไว้ตรงไหนกันวะ
ผู้เดียวฉันต้องการปกครองใจนะ ตรงไหนวะน้ำกูหาที่ลงแล้วนะ
ปักดีพวกมึงก็ปักดิวะ
จะหาที่ลง ลงแล้วนะ ลงเลย
โอเคลง
เฮ้ย ใครลงใครเป็นคนแรกวะ ไอ้สัส เออพีท ไม่ลงพีท
เฮ้ย
ไม่ลงพีทวะ
อะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย the fuck the fuck อะไรกันครับเนี่ย
รุ่นพี่สัตว์ไอ้รุ่นพี่รุ่นพี่
ใจเย็นๆเด็กๆเป็นอะไรกัน พวกมึงเป็นอะไรกัน เฮ้ยไอ้เหี้ยคนคนไอ้เหี้ยคน เฮ้ย
เชี่ย
คนไอ้เหี้ยคน
อย่าเร็ว
ตายฮา
กูหนีแล้วกูทำ
ตายฮา
ตายห่าแล้ว
ไอ้เหี้ยบันเทิงจัด เฮ้ยเฮ้ยเจอคนเหรอ เออใครยิงใครยิงเฮ้ย ไปไป โอเคครับทุกคนก็เราก็จะเนียนอยู่ในนี้ไปก่อน <laughs> เฮ้ยหลังเข้าเหรอเฮ้ย อุ้ยหลังเข้าหลังเข้าแป๊บแป๊บ เออเออเออ
ต่อการ์ตูนเออแตก
ไอ้เหี้ย เหลี่ยมซิก เฮ้ยทำไมไม่ก่อกลุ่มกันไว้เราเฮ้ย โอ้โหทีม เฟียวฟ้าวฮะ บอกเลยนะฮะจังหวะนี้โคตรเฟียวฟ้าวครับผม
แตกแตก หายมีมีอะไรกากาทั้งนั้นเลย
นี่พวกเองมาด้วยกันจริงป่ะเนี่ย ขึ้นรถขึ้นรถมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อย่างวะอ๋อคนลง นี่อะไรเนี่ย
ใช่ไหม
โอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย The fuck มันโอ้มันเปลี่ยนของมั่วไปหมดแล้ว ล้มไอ้เหี้ย กูได้ เฮ้ยมีอีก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 
ใครวะ
ยืนปั๊มของรัวๆกัน โอเค อ่ะนั่งเลย แล้วอีกคนหนึ่งอ่ะ โอ้ยเฮียแม่งหายไปจากสารระบบแล้วนี่ว่ะ ไหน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 คนไหน เปรี้ยวตีนเหรอเราอะ ไอเฮียไอวงไอวอก็มาไอ้เท่ ไอเฮียมึงคิดว่ามึงใช้ไอวอแล้วเท่เหรอไอสัตว์
ไอ้เหี้ยส่วนหมด
เล่นแม่งดิ
แตก
ไอ้นั่นน่ะไอหลังรถน่ะนะ นั่นมันมีเพื่อนมันมีเพื่อนมันมีเพื่อนเอาแม่งเอาแม่งเอาแม่ง เอาเลยเอาเลยเอาเลยเลยวิ่งชาร์จวิ่งชาร์จวิ่งชาร์จกูชาร์จซ้ายกูชาร์จซ้าย อ้าวไอชิบหายใครล้มวะ
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้ ล้ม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 ไอ้เหี้ยชุบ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 วิ่งกลับไปชุบ โอเค ขอฮิวก่อน
แต่กิ้วนะ
มีตัวป่ะ เล่นแม่งเลย ตายไอ้สัตว์ อุ้ยของดีทั้งนั้นเลย อยู่แป๊บอยู่แป๊บ หมับเข้าให้เรียบร้อย แซดจ้าดเลย
เดี๋ยวหาคนอยู่ดิ
ระวังโดนนะมึง
หลบอยู่ในบ้านเราน่าจะปลอดภัยนะฮะ
รอ
ระวังโดนเดสโซน
น้ำน้ำน้ำอยู่ไหน
เอา
ข้างหลัง
ใครล้มอ่ะ
อ่ะ เอ้ย
ดูวงหน่อยเด้เฮ้ย
ไม่ทันนะพี่
อ้าวเสียงกระตุกแล้วนี่ รอด้วย
ขาดจังวะค่ะ
ทีมเดียวกัน ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวพี่หา
เราเราจะไม่ทิ้งกัน
คน
รถที่เขียนได้
เราจะไม่ทิ้งกัน ดอทคอม ช่วยเหลือชาวนาช่วงโควิด
แรงเกิน
ถามมา
<laughs> วงบีบแล้วลูกวงบีบแล้ว เข้ามาเข้ามาเข้ามา เราจะขึ้นไปแคมป์บนบ้านหลังนั้น
โอ๊ย อะไร
เฮ้ยมีเสียงน้ำ
วะ
ทำไมมันมีเสียงน้ำวะ
ระวังคุณ
อัน ไง เจอละเจอละเจอละ
ไอ
ดู
เฮ้ย เฮ้ยเสียงตีนเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นตรงไหนตรงไหน
ใหญ่เป็นคน
ไหนวะ อ๋อเจอละเจอละ
นู่นพี่นู่น
ดูพานอ่ะ
ดักตรงนี้
เย้
โอ้โหไอ้บ้าเอ้ย เกลียดระบบล็อกเป้า auto มันเหลือเกิน
เย็นใจเย็น
เย้ไปไหนแล้วนะ
เป็นตัวของนาฬิกาเลยเดินไปเลย
เอ้าโธ่นึกว่า ศัตรู เฮ้ยนั่นคนนี่เฮ้ยนั่นเลขหมายเลขสาม ไปหามัน ยิงกันแล้วยิงกันแล้ว โอเคล้ม ช่วยเพื่อน
ใช่รู้
ไอไอฝั่งนั้น
มาซุบนะมาซุบนะ
ตายไปชุบก่อนไปชุบก่อนแป๊บนึง
ไว้มาซุบดิ
ไปชุบแล้วไปชุบแล้วใจเย็น
ไว้ไว้
เอาเชี่ยกดตรงไหนวะอ๋อวี ไป โอ้ อยากได้สไนเว้ย โอ้ของดื้อของดื้อ คือลือคือลือ ไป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 เฮีย airdrop ไปดูดิ เว้ย ปืนเฮียอะไรเนี่ยโคตรกระจอกเลย โอ้โห วิ่งมาตั้งไกลได้ปืนกระจอกไอ้เหี้ย ไม่ได้กูดเลยวะ
ไหนวะ
โอ้โอ้ ตกแค่นี้ก็เจ็บตัวซะงั้น อ้าวใคร
เอาปอล้ม
โอ้ย
โดนอะไรนั่นน่ะ
แตก
อาโถไม่เกาะกลุ่ม
ล้มเลย
แตก
ไม่เกาะกลุ่มกันเฉย เหลือสี่เหลือสี่นี่คือสี่คนเนี่ย
เหลือสอง
ฮะหมายความว่าไงวะหมายถึงหมายถึงคนอื่นในทีมเออไม่ใช่ในในแมปนะที่ลองไปฆ่ามันนะ
น้ำเข้าเทเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจอเว้ย เจอเว้ย
ไม่ถ้าเกิด
ใจให้หน่อย
ถ้าไม่รวมเราเหลือสองถ้าเกิดรวมเหลือสี่
อ๋อโอเคเอ้ยเอ้ยมันไปอยู่ข้างบนนั้น โอ้ยชิบหายชิบหาย โอ้ my gosh เฮ้ยมันเหลี่ยมเอาเรื่องเลยวะ หลายนัดอยู่นะแล้วมันขึ้นไปยังไงวะ ไม่รวมไม่รวมพวกเราเหลือสองเออว่ะ โอเครู้แล้วตัวไหนอยู่บนนั้นหนึ่ง
เก่งคณิตแล้ว
ฮะอะอะอะเหลี่ยมเหลี่ยม
โอ้ย
ไอวอ
โอ้ยโอ้ยตายวะ
ลมซะไอ้โง่อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่นู่นไอตัวหนึ่งอยู่นู่นไออาวุโสมึงวิ่งไปไหนเนี่ย
จัดการ
เล่นดิเล่นดิเล่นดิเล่นแม่งดิเอาชิบหายแล้ว
โอ้
โอเคเรียบร้อย
เออ
easy easy
เก่งมาก
คุณลองคิดสภาพว่าถ้าไม่มีอีเด็กพวกนี้อยู่ในเกมนี้มันจะ มันจะน่าเบื่อแค่ไหนวะไอเกมเกมนี้น่ะโอเค เราเจอเราเจอสิ่งที่สนุกสนานในเกมนี้แล้วฮะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้กันคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย จะจะจะเจอกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย นะฮะเกมเดียวก็เกินพอแล้วเหนื่อยโอเคก็ตามนี้ไปดีกว่าอ๋อก็ช่วงนี้ใกล้สอบนะฮะ แนะนำว่า เอาเวลาไปอ่านหนังสือดีกว่าไอ้เหี้ย